เดตก่อน ล่าสุดที่ทรัมป์แจกภาษีเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของความขัดแย้งอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับมาดูว่าทรัมป์แจกเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอฟริกาใต้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมียนมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เซอร์เบีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กัมพูชา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เม็กซิโก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อี ยู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสิงคโปร์ สิบเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อินเดีย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาตรการภาษีของทรัมป์ตอนนี้ทำให้ประเทศไทยตอนนี้ทุกคนรู้สึกแตกตื่นกันไปหมดเลยเหมือนกับว่าฟ้ากำลังเหมือนกับว่าโลกเนี่ยกำลังแตกสลายนะครับถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะเจรจาได้ ข้อตกลงหรือว่าเงื่อนไขที่ดีที่สุดเพื่อให้ทรัมป์เนี่ยลดภาษีลงและมีการเปรียบเทียบว่ารัฐบาลต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะต้องไม่แพ้หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยภาษีต้องต้องต้องเท่ากับเวียดนามหรือว่าประเทศอื่นๆได้ก็เป็นแรง กดดันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยภาษีของทรัมป์ เป็นเปรียบเหมือน ลูกระเบิดนิวเคลียร์ ที่โยนลงไปในระบบการค้าโลก ให้ แตกตื่นหรือว่าเป็นการล้มโต๊ะนั่นเองพอแตกตื่นทุกคนก็รวมตัวกันไม่ได้ใช่ไหมครับเปรียบเหมือนมีคนชุมนุมสนามหลวงอ่ะ หรือว่าเพื่อเรียกร้องอะไรบางอย่างนะแล้วอยู่ดีๆมีใครโยนระเบิดเข้าไปก็แตกตื่นไม่สามารถที่จะรวมตัวสร้างพลังต่อรองได้หลังจากนั้นทรัมป์ก็จะเรียกแต่ละประเทศเข้ามาเจรจาต่อรองว่ายังไงกันแน่ ทีมรัฐบาลไทยนักวิเคราะห์นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์อะไรต่างๆทั้งหลายตอนแรกเริ่มจำได้ไหมครับผมว่าค่อนข้างที่จะ <coughs> รู้เท่าไม่ถึงการ ที่คิดว่ามันเป็นเรื่องของการค้าเรื่องของภาษีล้วนๆที่ทรัมป์ต้องการที่จะลดการขาดดุลมหาศาล ความจริงก็ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเรื่อง สงครามภาษีของทรัมป์เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของภูมิเกมภูมิรัฐเกมภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ลึกซึ้งที่ทรัมป์เนี่ยต้องการที่ จะอยู่ในฐานะ ที่ได้เปรียบ โดยเกมภาษีนี้ มีเป้าหมายที่จะ ทำลายจีนโดยเฉพาะหรือว่าขัดขวางไม่ให้จีนเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกเพราะฉะนั้นเอง ที่เราไปเรียกร้องว่าเออ เราจะซื้อสินค้าจากสหรัฐอเมริกาในระยะเวลาห้าปีเจ็ดปีเพื่อให้ดุลการค้าของเราที่เราได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐปีหนึ่งประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยเข้ากันนะเดี๋ยว list รายชื่อเราจะเปิดตลาดสินค้าเกษตรอะไรต่างๆทั้งหลายเป็นเรื่องไร้สาระทั้งนั้นไม่ใช่เป็นสาระสำคัญเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาก้าวข้ามเรื่องของการค้าแล้วเรื่องประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความมั่นคงสิ่งที่ทรัมป์ต้องการมากที่สุดนะครับก็คือหนึ่ง ขอตั้งฐานทัพในไทย สอง เราต้องดำเนินนโยบายอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยออกจากอิทธิพลของจีนเช่นไม่ให้จีนมาตั้งเป็นฐานทัพหรือว่าไม่ให้จีนเนี่ยมาตั้งฐานอุตสาหกรรมทางด้านการค้าอะไรต่างๆเราต้องไม่เข้าขบวนการ ระบบชำระเงินที่ออกจากระบบดอลลาร์เราต้องไม่ร่วมกับกลุ่ม บริกส์ ต่างๆทั้งหลาย ถ้าหากว่าเรื่องนั้นโอเค แล้วค่อยว่ากันเรื่องภาษีแล้วทรัมป์ก็จะลดภาษีให้ นี่คือเรื่องของเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ลึกซึ้งไม่ใช่เกมภาษีเพราะฉะนั้นเองเราไปเจรจากับเขาเอาเรื่องนี้นี้มารวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องซื้ออาวุธเขาต้องการให้เราซื้ออาวุธ ที่ทรัมป์เนี่ยเจรจากับญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องทั้งๆที่ญี่ปุ่นนี่เป็นพันธมิตรทรัมป์ยังเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทรัมป์เรียกร้องให้ญี่ปุ่นเพิ่มงบประมาณกลาโหมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ซึ่งทำให้ญี่ปุ่น ช็อกหรือว่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก เกาหลีเกาหลีใต้ก็เจอกำแพงภาษีประมาณเท่านี้เหมือนกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นเป็นรัฐบริวารนะมีฐานทัพอเมริกาอยู่นะยังไล่บี้แบบนี้เลยยังไม่พอใจเพราะฉะนั้นเองไม่ว่าทีมไทยไปเจรจากับทรัมป์ยังไงเขาก็ไม่พอใจเขาจะเรียกร้องไปสูงจุดเพราะเขารู้ว่าเราเปรียบเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเราไปผูกกับเขาภายนอกมากเกินไปนะครับพี่นายพอถึงเวลาที่เราต้องทบทวนแล้ว การที่เรายอมตอนนี้เนี่ย เพื่อที่จะได้ภาษีลดลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต้องสูญเสียผลประโยชน์หรือว่า ต้องทำอะไรก็ตามนะครับที่ <coughs> สูญเสียผลประโยชน์หรือว่าทำให้ประเทศชาติเนี่ยต้อง อยู่ในฐานะที่ อันตรายต่อความมั่นคงข้างหน้าเนี่ยผมว่าต้องคิดให้ดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายกันต่อไป